สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนะครับหม้อน้ำนะครับตัวหม้อน้ำด้านหลังนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ผม เพิ่งออกแบบและทำเสร็จนะครับล็อตแรกนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มเป็น ตัวเพชรลายอะไรเพิ่มมาเติมมาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะทำหลายสีนะครับนี่ตัวที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้มีลูกค้าสั่งมาแล้วบ้างนะครับ ก็เสร็จพร้อมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่ารุ่นใหม่จะมีอะไรบ้างนะครับ เก็บรายละเอียดยังไงบ้างนะครับสมจริงแล้วก็จะมาให้ดูนะครับ ของแต่งนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ของแต่งทั้งหมดนะครับ เป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับ ท้ายกระบะห้องเครื่องนะครับค้ำท้ายนะครับ ชุดอ่า พวงมาลัยชุดคอนโซลนะครับ ก็จะเป็นของแต่ง เกี่ยวกับ งาน handmade ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นงาน handmade ทำมือหมดเลยนะครับ ผม มันไม่ได้มีของตั้งไว้นะครับ ก็คือที่ผมบอกจะล่าช้า ผมจะบอกเสมอว่าอ่า ใช้เวลานะครับ คือเป็นงาน handmade ทำมือแล้วผมทำคนเดียวด้วยนะครับ คือแต่ละแต่ละอย่างนี่ต้องทำสร้างขึ้นมาแล้วก็มาประกอบพ่นสีนะครับ กว่าจะได้ชิ้นหนึ่งก็ต้องใช้เวลามากเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอกราบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รองานนะครับ แล้วก็ขออภัยที่ล่าช้าด้วยนะครับ ผม อ่าผมก็จะพยายามจะแถมให้นะครับ แล้วก็เวลารถที่สั่งมาเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ให้นะครับ ของแต่งสมมติรุ่นเก่าออกไปเนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะงานก็จะไม่ ไม่ไม่สวยเท่ากับรุ่นใหม่นะครับ ก็คือพอรุ่นใหม่ทำรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยก็พยายามจะเพิ่มเติมรายละเอียดให้มันสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนอ่าลูกค้าอยากจะได้พัดลมไฟฟ้านะครับ แบบ อ่าอันเดียวนะครับ ก็มีนะครับ อันนี้แบบถอดได้ด้วยนะครับ จะมีน็อตนะเก็บรายละเอียดน็อตนะครับ ถอดน็อตออกมานะครับ ก็จะถอดฝาได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนใบพัดเป็นสีอะไรก็ได้หมดนะครับ นะครับผม อันนี้ก็แบบไทเทนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้แบบหมุนไม่ได้นะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับ ใบพัดนะครับ อันนี้นะครับ หมุนไม่ได้นะครับ ถ้าจะแบบหมุนได้ก็มีนะครับ ผมเคยลงมาคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือพอว่าต่อไฟนะครับ ใบพัดก็จะหมุนนะครับ อันนี้นะครับ ก็นี้เป็นสายถักนะครับ ก็เผื่อไปแล้วนะครับ ลูกค้า สามารถไปตัดนะครับ เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ สายถักนะครับ นะครับ ใช้สายถัก ใช้น็อตเรียบร้อยนะครับ เก็บโลโก้เรียบร้อยนะครับ ไหมครับ บนฝาถังอะไรนะครับ มีตัวค้ำเรียบร้อยนะครับ มีหลายสีนะครับ เวลาติดตั้งก็ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมขอใช้กระบะก่อนนะครับ นี่ครับ เหมือนเวลาติดตั้งนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมคำนวณมาให้หมดแล้วนะครับ ความโค้งอะไรนะครับ นี่ครับ ตั้งครับ เห็นไหม แกะนะครับ ลอกกาว สาม เอ็ม ตรงนี้ได้เลยนะครับ แกะลอกกาว สาม เอ็ม ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แกะลอกแล้วก็ติดนะครับ แล้วก็สายเราอยู่ที่ว่าเรานะครับ ลูกค้านะครับ ว่าจะ อ่า เจาะนะครับ ถ้าเพิ่มความจริงก็เจาะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากจะเจาะกระบะก็ เราตัดนะครับ ตัด นะครับ ตัดตัวนี้นะครับ ตัดสายให้มันอยู่ตรงๆนะครับ ตัดสายผมเผื่อไปแล้วนะครับ ผมเผื่อเผื่อไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ ตัดสายแล้วก็ใช้กาวติดก็ได้นะครับ เหมือนอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เราเดินนะครับ อันนี้ผมเดินเวลาเดินก็เส้นนี้ก็จะให้ชนตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเราตั้งไว้ในร่องนี้ครับ เห็นไหม ผมก็จะใส่ล็อกไว้แล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ มีที่ล็อกสายด้วยนะครับ เห็นไหม ที่ล็อกสายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกสายครับ ทำเผื่อไปให้แล้วด้วยครับ ถอดได้นะครับ สาย เป็นสายถักหมดเลยนะครับ ถอดนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ เราจะมาจัดทรงนะครับ นี่ครับ เราไม่ตัดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ด้านนี้ผมเผื่อไปแล้วครับ ตัดก็ได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมขอ ไม่ตัดนะครับ ใส่แล้วตั้งให้ดูนะครับ ว่าอยู่ประมาณไหน นี่ครับ จะลงอยู่กับร่องกระบะพอดีเลยนะครับ ที่ผมทำไป อย่างนี้นะครับ นี่ข้างหน้า นี่ครับ เห็นไหมครับ ลอกกาว สาม เอ็ม นะครับ ทั้งสี่จุดนะครับ มีนะครับ ด้านใต้นะครับ กาว สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ ที่ขามัน แล้วก็มาติดได้เลยนะครับ แปะติดได้เลยนะครับ นี่เข้ากลางพอดีนะครับ เห็นไหมฮะ ผมทำกับร่องกระบะนะครับ ขามันจะเข้ากลางพอดีนะครับ ติดได้ง่ายเลยครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับ แบบนี้หมุนไม่ได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับ รุ่นรุ่นใหม่นะครับผม จะเก็บตัวน็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดสายถักหมดเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าแบบหมุนได้ก็หกร้อยเก้านะครับ แบบใบพัดสองใบพัดหมุนได้นะครับผม ราคาก็บอกไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีหลายสีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มออกมาหลายสีในตอนนี้กำลังทำรถจะเล่นเป็นเป็นเป็นลายนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเป็นลายครับผม นี่ครับใบพัดก็เลือกได้ครับ ผมทำไว้หลายสีเหมือนกันนะครับใบพัด นะครับขามันก็ได้ไว้หลายสีนะครับ ทำแยกมาเลยนะครับทำไอ้นี้ชิ้นหนึ่งนะครับพ่นสีแล้วก็นี่ มาปิดนะครับแล้วก็ต้องมาได้สีอย่างนี้นะครับเห็นไหม นะครับ ฝานะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับก็ต้องมาได้สีปิดอีกหมดเลยนะครับมันจะหลายขั้นตอนมากนะครับแล้วทำขามันอีกขาค้ำมันนะครับเห็นไหมครับขาค้ำก็ต้องทำแยกนะครับ นี่นะครับ ขาค้ำ ทำเป็นรายการแยกมาหมดเลยครับแล้วถึงมันจะมาประกอบเดินสายสายถักก็มีนะครับสายถักก็มีขายนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ สายถักมีหลายขนาดนะครับ มีแบ่งขายนะครับถ้าว่าเพื่อนๆอยากจะไปทำห้องเครื่องเองหรือไปเดินสายนะครับสายถักมีหลายขนาดเลยนะครับ มีแบบเป็นอันนี้ที่ผมเอามาใช้งานของตัวเองนะครับแต่ว่าเป็นแบบเป็นแพ็คก็มีนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเนี้ย นะครับ ชุดหนึ่งก็เก้าสิบบาทนะครับผม นี่ครับชุดละเก้าสิบบาทมีหลายขนาดครับมีหลายสีดำเงินแดงนะครับ จะให้หมดแล้วนะครับชุดละเก้าสิบบาท สนใจก็ สั่งมาได้ครับเป็นอะไรนะครับเป็นห้องเครื่องนะครับ นะครับเผื่อไปเดินสายนะครับสายถักในห้องเครื่องนะครับเห็นไหม จะเพิ่มความสมจริงมากขึ้นนะครับ ถ้าเดินสายถักนะครับเราไปเดินสายถักเอาสายถักไปเดินจะเหมือนรถจริงนะเพราะส่วนใหญ่รถจริงรถแต่งเนี่ยเขาจะใช้สายถักเลยไหมครับสายถัก นะครับสายถัก สีเงินนะครับสีดำนะครับ ก็จะเป็นพวกพวงมาลัยนะครับ ก็มีหมดนะครับ นี่ครับฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับจะแบบ เจาะใส่แผ่นอะคริลิกใสนะครับ เป็นงาน handmade ทำมือหมดเลยนะครับหรือว่าจะปั้นนะครับ ปั้นฝากระโปรงนะครับเป็นคาร์บอนนะครับอย่างนี้นะครับ เป็นสันขึ้นมานะครับ ฝาท้ายเปิดปิดนะครับจะสั่งฝาท้ายเปิดปิดแยกไปก็ได้นะครับก็มีนะครับ ใครมีกระบะลึกอยู่แล้วสั่งฝาท้ายเปิดปิดไปนะครับเป็นอย่างคาร์บอนอย่างนี้นะครับไปใส่นะครับจะมีบานพับไปให้นะครับมีน็อตไปให้นะครับ สั่งได้นะครับผม เราเป็นถังน้ำมันสำรองครับ นะครับแล้วก็ค้ำท้ายนะครับค้ำท้ายก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ สวยกว่าเดิมนะครับได้สีนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นแม่เหล็กมานะครับก็คือเวลาลูกค้าใส่รถนะครับ ติดกับแม่เหล็กนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือ อ่าเป็นแม่เหล็กนะครับ ทั้งสองด้านนะครับติดไว้ฝั่งเวลาเราเราถอดนะครับอันนี้ผมทำอีกรุ่นหนึ่งนะครับกระบะมันจะกว้างกว่าเราก็สามารถถอดได้เลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็คือ สามารถค้ำท้ายสามารถถอดใส่ได้ครับนี่ครับแม่เหล็ก เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูอ่า body ครับ ที่ว่าทำไมถึงต้องใช้เวลา ทำใช้เวลาอ่าทำสีแต่งเนี่ยทำไมนานคันหนึ่งทำไมทำนานจังเลยทำนะครับจะได้อธิบายให้ทีเดียวเลยกว่าจะได้หนึ่งคันนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะครับ ว่าทำสียังไงนะครับแล้วก็ทำ อะไรยังไงบ้างนะครับแป๊บเดียวนะครับผมขอหยิบ ชิ้นงานแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ช้านะครับ ขอหยิบของมาแล้วนะครับ จะได้อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเลยนะ ใครที่อยากแต่งอยากเพิ่มความสมจริงนะครับบอกว่า ผมอธิบายอย่างนี้มาดีกว่าครับคือรถจริงแต่งยังไงผมก็พยายามเก็บรายละเอียด แต่งให้เหมือนรถจริงอย่างนั้นเลยนะครับเหมือนคอนโซลก็เหมือนกันครับได้สีนะครับ นะครับ เป็นไททีนะครับ พวงมาลัยก้านยกนะครับหรือก้านไม่ยกนะครับ ก็ทำหมดนะครับ เป็นงานนี้ทำมือขึ้นมาหมดเลยนะครับ นะครับ เห็นไหม แล้วก็ได้สีนะครับ ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะเป็นงานได้สีหมดเลยนะพวกนี้นะ คำท้ายอะไรก็เหมือนกันนะครับเป็นงานได้สีหมดเลยนะครับ ครับ คอนโซลแบบธรรมดาก็มีนะครับแบบ หน้าจอมีไฟ Defi มีไฟก็มีนะครับ แล้วก็ผมมาอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ body นะครับที่ผมแนะนำนะครับ เป็น body ใสที่มาทำสีนะครับจะจะแนะนำเลยนะครับลูกค้าที่ว่าจะแต่งรถได้สวยจริงๆแล้วเก็บไว้นานๆนะครับ ก็คือผมแนะนำให้เอา body ใสมาแต่งนะครับเหมือนอย่างนี้นะครับ body ใสแล้วก็มันจะมีพ่นในกับพ่นนอกผมถ้าผมแนะนำนะผมแนะนำให้พ่นนอกเพราะว่าสีมันจะสวยสมจริงกว่า แล้วเวลาพ่นนอกเนี่ยผมต้องใช้เวลาคือมันจะต้องขัดผิวนะครับใช้น้ำยากรอบพลาสติกอย่างดีมันถึงจะไม่เทาะเป็นแผ่นนะครับถ้าว่าพ่นธรรมดามันจะเลาะเทาะออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ แล้วเวลาใช้เลกเกอร์ธรรมดามันก็จะเหลืองเลยครับนี่ผมใช้เลกเกอร์ของรถถูรถยนต์หมดเลยนะครับเลกเกอร์อย่างดีหมดเลยนะครับสีรองพื้นสีพ่นกรอบพลาสติกอะไรอย่างดีหมดเลยนะครับสีก็เป็นสีรถยนต์นะครับอันนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ body มันจะมีเป็น ชุดสติกเกอร์นะครับติดสติกเกอร์เห็นไหมครับไฟนะครับ มันก็สวยประมาณนึงนะครับแต่ถ้าลูกค้าแบบอยากสวยแบบสมจริงจริงๆนะครับก็มีอีกระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับก็คือใส่โคมไฟครับผม อันนี้มันจะไม่มีโคมไฟแค่ติดสติกเกอร์นะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบใส่โคมไฟครับ ก็คือประมาณนี้ครับ คันนี้นะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ใส่โคมไฟนะครับเห็นไหมโคมไฟครับ นะครับใส่หัวไฟเข้าไปได้นะครับเห็นไหมครับด้านใน นะครับใส่หัวไฟเข้าไปได้ นะครับอยากได้หัวไฟสีอะไรนะครับเพิ่มเติมนะครับเหมือนในรถจริงเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับเพื่อเพิ่มความสมจริงนี้ข้างท้ายผมกำลังได้สีอยู่นะครับ กำลังปิดอยู่นะครับ ได้สีเป็นแดงอ่าสีแดงแก้วโทนไฟท้ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอ่า ชุดโคมไฟนะครับก็มีนะครับชุดโคมไฟก็จะเป็นอุปกรณ์แยกหมดเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนอย่างนี้นะครับชุดโคมไฟหน้าไฟท้ายนะครับก็จะมีแยกนะครับเห็นไหมครับ จะมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ นะครับ นี่ครับ ถ้าจะใส่อย่างเงี้ยครับ มันจะสวยสมจริงกว่านะครับ เหมือนคันรีโวที่ผมทำไป คือสามารถใส่หัวไฟไปได้นะครับ ใส่ไฟเลี้ยวใส่ไฟอะไรเนี่ยเปิดได้หมดครับ แต่ถ้าเราติดแบบสติกเกอร์คือมันก็จะใส่หัวไฟไม่ได้ครับ นี่ก็เพิ่มเติม อ่า ผมจะได้อธิบายนี้คือของแต่งที่ร้านนะครับ รถยนต์จริงๆมีอะไรของแต่งอะไรออกมา ผมก็พยายามเก็บรายละเอียด ทำออกมาหมดเลยนะครับ แต่ต้อง ใช้เวลานะ พอดีผมทำคนเดียวด้วยนะครับ ที่บอกต้องขออภัยด้วยนะ ผมพยายาม อ่าเก็บทำทุกวันนะครับ แต่ว่ามันทำได้ ไม่เยอะนะครับ แต่ละชิ้นงานนะครับ เพราะว่าเหมือนรถคันนึงเนี่ยผมต้องทำเหมือนถ้าน้องก็สั่งมาแล้วลูกค้าสั่งมาเป็นใส่พัดลมหม้อน้ำผมต้องทำพัดลมหม้อน้ำ ทำชุดคอนโซลทำห้องเครื่องครับ ทำชุดโคมไฟทำ body ทำสี คือแต่ละชิ้นคือมันเป็นงานหมดหมดเลยครับ เหมือนอย่างเงี้ยครับ ถ้าว่าเราใช้สีไม่ดีมันจะเทาะมาเป็นแผ่นเลยครับ เพราะว่าถ้าว่าลูกค้าสั่งทำสีเนี่ย ผมพยายาม เอาสีดีๆ แล้วเกาะดีๆแน่นๆมามาทำให้นะครับ เพราะว่า ลูกค้าออกตังค์แล้ว อยากได้ให้สีเกาะนานๆเอาไปแล้วนะครับ ก็คือเก็บ ไว้โชว์ไว้อะไรได้นานๆนะครับ ไม่เอาไปถึงก็สีเทาะสีอะไรแตกหมดแล้วนะครับ คือพยายามจะเก็บให้หมดเลยนะครับ เหมือนกับอ่าชิ้นงานนะครับ ด้านในนะผมก็พยายามเก็บให้นะครับ พยายามทำสีเก็บสีให้นะครับ พยายามเก็บให้หมดเลยนะครับ เหมือนประตูเปิดปิดก็พยายามใส่ล็อกใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เก็บชิ้นเล็กๆนะครับ พยายามเก็บให้นะครับ เหมือนเดินสายไฟแล้วก็พยายามเก็บให้ละเอียดที่สุดนะครับทำ body เสร็จก็ต้องไปทำโครงด้านล่างอีกนะครับ โครงด้านล่างก็ต้องมาตัดนะครับ มาเก็บพ่นสีตัดเดินสายไฟใหม่นะครับทำแผงวงจรย้ายใหม่ เพื่อให้มันใส่เบาะใส่อะไรได้นะครับ มันก็เลยต้องใช้เวลานะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับ อ่า ที่ล่าช้านะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่รองานนะครับ อ่า ที่ว่านานก็ยังรอนะครับ คือแต่ว่าผมรับประกันเลยครับ ผมพยายามจะทำให้เป็นรุ่นใหม่แล้วก็สวยที่สุด แล้วก็มีรายการของแถมเยอะแน่นอนนะครับ ที่ว่าลูกค้าสั่งมาคุ้มแน่นอนครับ กับกับราคาที่สั่งมากับของที่แถมไปแล้วก็รถที่ได้ไปนะครับ พยายามเร่งทำทุกวันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ นี่ก็พยายามอธิบายนะครับ ว่าของแต่งทำยังไงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถึงจะได้มาเป็นรถคันหนึ่งนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับมาประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องอธิบาย ของแต่งแค่ส่วนเดียวนะมันจะมีจานดิสคาลิปเปอร์นะครับ มีเบาะ มีคอนโซล มีตู้เครื่องเสียง มีแผงประตู มีแก๊ปซิ่งนะครับ โอ้มีป้ายทะเบียน มีท่อนะครับทำหมดนะครับ พวกนี้มีหมดนะครับทำเป็นชิ้นงานออกมาหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาถ่ายอีกทีนะนี่พอเหมือนเหมือนชุดท่อก็ทำเสร็จไปแล้วแต่มันยังไม่ได้ได้สีนะครับ พอทำเสร็จก็ต้องมาขึ้นงานเสร็จแล้วก็ต้องมาได้สีอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มานั่งติดสติ๊กเกอร์นะครับ ต้องมาไปได้สีแล้วมันเป็นชิ้นงานเล็กๆนะผมต้องนั่งได้ทีละ นิดนะครับเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็มาอันนี้หลักๆก็คือมาอธิบายเรื่องพัดลมนะครับ หม้อน้ำนะครับพัดลมหม้อน้ำเขาเรียกพัดลมหม้อน้ำแต่งนะครับรถแต่งก็จะย้ายพัดลมหม้อน้ำไปไว้ในท้ายกระบะนะครับอันนี้ก็มีนะครับใครจะซื้อไปใส่ใส่ได้เลยนะใครที่ไปทำกระบะลึกแล้วนะครับต้องทำกระบะลึกก่อนนะครับถึงจะใส่ได้เพราะรถเดิมๆมากระบะไม่ลึกนะครับอันนี้ก็มีลูกค้าสั่งไว้นะครับอันนี้ก็เสร็จพร้อมส่งให้เขาแล้วนะครับนั้นก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนั้นขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ